เมืองสามลำห้วย มากด้วยปลาค้าว ข้าวขาวมะลิ หลวงพ่อชำนิศักดิ์สิทธิ์ โรงเรียนชำนิพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ เป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาประจำอำเภอชำนิ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2534 บนเนื้อที่ 56 ไร่ หมู่ที่ 4 ตำบลเมืองยาง อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ เขตพื้นที่บริการ ครอบคลุมพื้นที่เขตอำเภอชำนิ 6 ตำบล 63 หมู่บ้าน โรงเรียนชำนิพิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 11 ห้องเรียน มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2567 ทั้งสิ้น 278 คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นางเพ็ญสิริสายจันหอม ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวอัชราวรรณบุษบง รองผู้อำนวยการโรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน แบ่งตามตำแหน่งดังนี้ ข้าราชการครูจำนวน 14 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน ครูการศึกษาพิเศษจำนวน 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน นักการภารโรงจำนวน 1 คน คณะกรรมการสถานศึกษา นำโดยนายประมวลบ่อไทย ประธานกรรมการ พร้อมทั้งกรรมการและคณะกรรมการที่ปรึกษาโรงเรียน โรงเรียนมีหลักการบริหารภายใต้การกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม นำความรู้สู่สากล น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ซึ่งเป็นแนวทางให้บุคลากรของโรงเรียน ได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นอย่างรอบด้าน ตามจุดหมายของหลักสูตร
มาตรฐานที่ 1 ด้านวิชาการ สถานศึกษามีแผนปฏิบัติการจัดกิจกรรมที่ขับเคลื่อนการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา มีการดำเนินการส่งเสริมสนับสนุน การดำเนินการตามจุดเน้น No Child Left Behind ไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง คือการมอบงานและให้การบ้านนักเรียน โดยมีปริมาณที่เหมาะสม จัดสอนซ่อมเสริมแก่นักเรียนที่มีความต้องการ และนักเรียนที่ต้องได้รับการพัฒนา มีการบริหารจัดการชั้นเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ พัฒนาหลักสูตรทางเลือกของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับความสนใจ ความถนัดและความต้องการของนักเรียน หลักสูตรสถานศึกษามีความสอดคล้องตามแนวหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2560 มีการบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่น สาระท้องถิ่นสู่การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ตามบริบทของสถานศึกษา มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้ เพื่อพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน มีการประเมินการนำหลักสูตรไปใช้ และรายงานผลการพัฒนาหลักสูตร ต่อคณะกรรมการบริหารหลักสูตร ผู้บริหารสถานศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษา ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และใช้ข้อมูลประกอบการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยนักเรียนเป็นผู้ลงมือปฏิบัติ Active Learning สู่การพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระ เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีสมรรถนะสำคัญ มีทักษะความรู้ที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ครูสามารถใช้สื่อและพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีการเรียนรู้ที่ทันสมัย สถานศึกษามีการส่งเสริมสนับสนุนการรู้จักเด็กเป็นรายบุคคล เพื่อพัฒนาผู้เรียนรอบด้าน ด้วยการคัดกรองผู้เรียนพหุปัญญา การคัดกรองนักเรียนพิการเรียนรวม การคัดกรองนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ นำผลการคัดกรองมาจัดทำหลักสูตรที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาผู้เรียน มีข้อมูลสารสนเทศ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน การคิดคำนวณ การคิดวิเคราะห์ของผู้เรียนแต่ละระดับชั้น ส่งเสริมให้การใช้งานระบบ PISA Style Online Testing ส่งเสริมให้ครูทุกคนจัดทำเครื่องมือในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดของผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดทำเอกสารแบบบันทึกผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เป็นไปตามแนวปฏิบัติการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ถูกต้องเป็นปัจจุบัน มีวิจัยในชั้นเรียนและสรุปผลการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน อย่างน้อยหนึ่งเรื่องต่อภาคเรียน มีการจัดทำแผนการนิเทศ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายใน ครอบคลุมทั้ง 4 งาน ใช้เครื่องมือนิเทศที่สอดคล้องกับสภาพปัญหา มีการสรุปรายงานผลการนิเทศภายใน และรายงานผลการประเมินคุณภาพของสถานศึกษา ถูกต้องสมบูรณ์ตามกระบวนการรายงาน เสนอต่อผู้เกี่ยวข้องและต่อหน่วยงานต้นสังกัด นำผลไปวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพภายใน และการประกันคุณภาพภายนอกต่อไป มาตรฐานที่ 2 ด้านงบประมาณ สถานศึกษามีการวางแผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณ เงินนอกงบประมาณ สอดคล้องกับนโยบายแผนการใช้จ่ายเงิน มีการกำกับเร่งรัดติดตามการใช้จ่ายเงิน จัดทำสรุปผลการวิเคราะห์ความคุ้มค่าและความเหมาะสมของการใช้จ่ายเงินในแผนปฏิบัติการประจำปี และนำผลการวิเคราะห์ไปใช้ในการบริหารงานการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดทำหลักฐานทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงิน ใบเสร็จรับเงินหลักฐานขอเบิก หลักฐานการจ่ายเงิน สมุดเงินสด ทะเบียนคุมรายรับรายจ่าย สัญญาการยืมเงิน ทะเบียนคุมเอกสารแทนตัวเงิน รายงานเงินคงเหลือประจำวัน รายงานประเภทเงินคงเหลือของเงินนอกงบประมาณ เงินงบประมาณ และรายได้แผ่นดินครบถ้วน ถูกต้อง และเป็นปัจจุบันมีการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างหนังสือเรียน ตามขั้นตอนถูกต้องตามระเบียบทันเวลา และมีการเก็บรักษาหลักฐานการจัดซื้อจัดจ้างอย่างเป็นระบบ และดำเนินงานด้านการจัดทำบัญชีวัสดุ และทะเบียนคุมทรัพย์สินอย่างเป็นระบบ สามารถตรวจสอบได้ มาตรฐานที่ 3 ด้านการบริหารงานบุคคล สถานศึกษามีข้อมูลสารสนเทศบุคลากร และนำไปใช้การวางแผนอัตรากำลัง บุคลากร มีภาระงานเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กคศ.กำหนด และจัดทำข้อตกลงในการพัฒนา PA โดยมีการติดตามการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานอย่างเป็นรูปธรรม มีโครงสร้างและมาตรฐานการปฏิบัติงานของบุคลากรแต่ละฝ่าย จัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหารครูและบุคลากรในสถานศึกษา ให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ มีศักยภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมสนับสนุนการจัดทำแผนการพัฒนาบุคลากร และมีรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานของครูรายบุคคล มีการวางแผนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความสามารถ ความก้าวหน้า และมีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความสามารถตรงตามวิชาชีพ ส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพครู ยกย่องเชิดชูเกียรติครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึงและต่อเนื่องมีการสรุปและรายงานผลการดำเนินงานพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา และนำผลไปใช้ในการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ 4 ด้านการบริหารงานทั่วไป สถานศึกษามีแผนงาน โครงการกิจกรรม ในการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม เพื่อสร้างทักษะชีวิตในการเปลี่ยนผ่านจากวัยเด็กสู่วัยรุ่น ให้สามารถแก้ปัญหา ปรับตัว สื่อสาร และดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปลอดภัย การสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวัน School Safety Zone และการสร้างเครือข่ายและระบบในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้โอกาสนักเรียนทุกคน โดยไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง มีเป้าหมาย จุดเน้น วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่กำหนดชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา สามารถปฏิบัติได้จริง มีโครงการที่ส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน นำข้อมูลผลการคัดกรองนักเรียนมาใช้ในการพัฒนาดูแลช่วยเหลือนักเรียน สถานศึกษามีการรายงานผลการคัดกรอง มีข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนยากจน เด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน และนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ เพื่อนำไปใช้วิเคราะห์และดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ดำเนินโครงการที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย ภัยคุกคามทุกรูปแบบที่มีผลกระทบต่อผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีพฤติกรรมที่แสดงออกในการดำเนินชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมีจิตสาธารณะ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีสมรรถนะสำคัญ พัฒนาให้ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดี มีข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนที่จบการศึกษา มีอาชีพ มีงานทำ หรือศึกษาต่อสถานศึกษา มีการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อบริหารจัดการความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ การส่งเสริมสนับสนุนให้มีการนำระบบดิจิทัลใช้ในการบริหารจัดการทั้ง 4 ด้าน มีระบบการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศทั้ง 4 ด้านที่เป็นปัจจุบันสามารถเรียกดูข้อมูลได้ ผลงานรางวัลที่ภาคภูมิใจของสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลระดับประเทศ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง โครงการคัดสรรรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ตวิชาภาษาไทย ปีการศึกษา 2566 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตั้งแต่ร้อยละ 50 มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ ได้รับการคัดเลือกรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยปีที่ 2 ระดับดีเด่น จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสปท. โอเบกสเปเชียล ระดับ 2 ดาว ปีการศึกษา 2566 ผลงานรางวัลที่ภาคภูมิใจของสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่ ระดับจังหวัด ผลงานที่มีคุณภาพต้นแบบด้านการมีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนขนาดกลาง โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติประจำปี 2567 ระดับเขตพื้นที่มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ผลงานที่มีคุณภาพต้นแบบด้านการเป็นพลเมืองดี โรงเรียนขนาดกลาง โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติประจำปี 2567 ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับยอดเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ได้รับรางวัลระดับดีเด่น การบริหารจัดการและดำเนินงานระบบแนะแนวประจำเขตพื้นที่มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรมประกวดแข่งขันหนังสือเล่มเล็ก จากการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมการประกวดแข่งขันหนังสือเล่มเล็ก จากการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดคลิปวิดีโอสั้นหัวข้อ วัยรุ่นวัยใส ปลอดภัย ปลอดครรภ์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ได้รับรางวัลเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบกสเปเชียลระดับ 1 ดาว ปีการศึกษา 2566 ด้านคุณธรรมจริยธรรม เรื่องคุณธรรมจริยธรรม ได้รับรางวัลเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบกสเปเชียลระดับ 1 ดาว ปีการศึกษา 2566 ด้านสังคมศาสตร์ เรื่องศาสนาวัฒนธรรมประเพณี ได้รับรางวัลสถานศึกษาต้นแบบการจัดการศึกษา เพื่อความเป็นเลิศและซอฟต์พาวเวอร์ระดับยอดเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ได้รับรางวัลการบริหารจัดการศึกษา โดยน้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่ทักษะอาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในศตวรรษที่ 21 อย่างเป็นระบบ ได้รับการยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 1 ดาว ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผลงานรางวัลความภาคภูมิใจด้านผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่ และระดับจังหวัด นางเพ็ญสิริสายจันหอม รางวัลครูดีศรีชำนิ สายงานผู้บริหารสถานศึกษา การศึกษาขั้นพื้นฐาน เนื่องในวันครูแห่งชาติครั้งที่ 69 ประจำปี 2568 ครูจุดประกายความฝัน ผลักดันให้กล้าคิด สร้างโอกาสในชีวิตให้เด็กไทย ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประเภทผู้บริหาร ระดับเขตตรวจราชการที่ 13 ประจำปีงบประมาณ 2566 นางสาวอัชราวรรณบุษบง ได้รับรางวัลครูดีศรีชำนิ สายงานผู้บริหารสถานศึกษา การศึกษาขั้นพื้นฐาน เนื่องในวันครูแห่งชาติครั้งที่ 69 ประจำปี 2568 ครูจุดประกายความฝัน ผลักดันให้กล้าคิด สร้างโอกาสในชีวิตให้เด็กไทย ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประเภทผู้บริหาร ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลงานรางวัลความภาคภูมิใจด้านครูผู้สอน ได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่และระดับจังหวัด นายชัยวัฒน์ ศัตรูพ่าย ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็น ครูดีศรีสพมบุรีรัมย์ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ประเภทครูผู้สอน นางสาวบัวผันเทพชาติ ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประเภทครู ระดับเขตตรวจราชการที่ 13 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประเภทครู ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ได้รับรางวัลครูที่มีผลการปฏิบัติงานประพฤติปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพครูดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลครูดีศรีชำนิ ประเภทครูผู้สอน เนื่องในวันครูแห่งชาติครั้งที่ 69 ประจำปี 2568 นางสาวกนกวรรณยอดอาจ ได้รับรางวัลครูที่มีผลการปฏิบัติงาน ประพฤติปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพครูดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลคุณครูต้นแบบนวัตกรรมภาคสนามด้านการศึกษา Community Based Learning ร่วมกับ TPAC CRIL และ PBL เพื่อส่งเสริมความรักถิ่นฐาน และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ได้รับรางวัลผลงานระดับยอดเยี่ยม ประเภทผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center นางสาวจารุวรรณขวัญเมือง ได้รับรางวัลครูที่มีผลการปฏิบัติงาน ประพฤติปฏิบัติตน ตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพครูดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2567 นายวุฒิวิทย์เนียมหัตถี ได้รับรางวัลครูอัตราจ้าง ที่มีผลการปฏิบัติงาน ประพฤติปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพครูดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2567 ผลงานรางวัลความภาคภูมิใจด้านผู้เรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมประกวดแข่งขันหนังสือเล่มเล็ก จากการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริตระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมประกวดแข่งขันหนังสือเล่มเล็ก จากการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดคลิปวิดีโอสั้นหัวข้อ วัยรุ่นวัยใส ปลอดภัยปลอดคัน ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาตอนต้นระดับอำเภอ โครงการสื่อสารสร้างสรรค์รู้เท่าทันยาบ้า Be Smart Say No to Drug Contest ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นระดับจังหวัด โครงการสื่อสารสร้างสรรค์รู้เท่าทันยาบ้า Be Smart Say No to Drug Contest ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาตอนปลายระดับอำเภอ โครงการสื่อสร้างสรรค์รู้เท่าทันยาบ้า Be Smart Say No to Drug Contest ได้รับรางวัลชมเชยระดับมัธยมศึกษาตอนปลายระดับจังหวัด โครงการสื่อสารสร้างสรรค์รู้เท่าทันยาบ้า Be Smart Say No to Drug Contest
โรงเรียนชำนิพิทยาคม มุ่งพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์ของผู้เรียน ผู้ที่จะเติบโตไปเป็นประชากรในสังคมในอนาคตอย่างมีคุณภาพ มีความสุข และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นให้อยู่คู่กับชุมชน สืบไป